สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะจะมาใช้ให้ดูนะว่า 100 กว่า M เนี่ยในคลิปเดียวเนี่ยเอาจริงๆไม่ต้องถึงคลิปหรอกแค่ไม่กี่สิบนาทีเนี่ยว่ามันจะหมดไปขนาดไหนนะแล้วก็พลังจะเด้งขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ 100M เนี่ยผมว่า ไม่น่าจะพอสำหรับการใช้งานจริงด้วยซ้ำนะแต่ว่าพลังน่าจะเด้งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแซงผมได้อยู่นะสำหรับ ID ของเซนตอนนี้ ID เซนอยู่อันดับ2อยู่ ในมันห่างกันอยู่แค่ร้อยพันหมื่นแค่90,000พลังห่างกัน 90,000 แต่ว่าเงินมีอยู่ 140M แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้ซื้อสามารถซื้อได้อีกแต่ว่า เรื่องใช้หยกอะไรนี้ก็ปล่อยไปเราไม่ได้มาใช้หยก ID ของน้องอยู่แล้วเราจะมาใช้ทองอย่างเดียวโอเคมาก็ก่อนจะไปชมคลิปนะขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 100M นะว่าเราจะใช้หมดหรือเปล่านะเริ่มจากอันแรกก่อนเลยเดี๋ยวนะจากหน้า interface แล้วผมว่ามันไม่มีอะไรให้กดรับได้โอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรากดมาทางหน้าของดองก่อนอันนี้เดี๋ยวเราต้องเตรียมทรัพยากรก่อนนะเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันมีอยู่3แบบก็ กดมา3อันพอดี อันนี้ไว้อัพ โลโล โอ้โหเมื่อกี้ไฟตกเฉยเลยนะโอเคมาต่อกันจากเมื่อกี้นะก็เมื่อกี้เป็นกล่องเลเวล37เนาะอันนี้จะเป็นกล่อง5จะเป็นกล่องถัดไปบ้างนะเป็นกล่อง50นะมา ก็มี3อันเหมือนกัน กดไปเลย3ตัว ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็กล่องอันนี้62 3อันก็กดไปเลย3ตัว ปั๊บอันนี้เป็นการเตรียมทรัพยากรอันนี้70กว่าเหมือนกันกดไปเลย3อัน โอเคอันนี้มีอยู่89กับ97 97อันนี้ ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะไอ้2อันนี้2นี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราใช้แค่พวกนี้ก่อน มาดันพลังกัน ว่าจะได้สูงขนาดไหนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ จัดไปจัดไป จัดไป กดยาวๆ กดยาวๆไป แล้วก็เดี๋ยวจะไปดันตัวข้างในต่อเดี๋ยวขอเตรียมทรัพยากรให้เรียบร้อยก่อน มา ปั๊บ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  เนี่ยกล่องพวกนี้เป็นของที่ผมต้องการมากๆเลยนะแต่ของ ID Sense นี่คือแบบว่ามีแบบเยอะแยะเต็มไปหมด โอเคอันนี้ถือว่าครบเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมีแวบๆมีอาวุธอันนี้อัพได้ก็จัดอาวุธนี้ก่อนแล้วกันเอาเป็นอันนี้ก่อน มาเอาไปให้สุดเอาไปให้สุด น่าจะได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่า โอเคได้อยู่ไป ไหนแวะแล้วแวะอีกนะแวะนี้บ้าง อันนี้ป้าเลสสึโอเคอันนี้เดี๋ยวเอาให้ม่วงทุกตัวก่อนแล้วกัน ไปทีละเซตทีละเซต โอเคเจอไหนก็เอานั้นก่อนแล้วกัน ปั๊บ ไอ้พวกนี้มันยังไม่ต้องใช้ทองนะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ตอนอัพตัวละครอัพอะไรพวกนี้ซะมากกว่า เนี่ยแหละเป็นเทคนิคการอัพพลังนะถ้าใครที่ถามนะว่าดันพลังยังไงนะก็เนี่ยดูไว้นะดูไว้เป็นตัวอย่าง อันนี้เหลืออะไรบ้างวะ เหลืออันนี้แล้วก็เหลือทีมพระเอก ทีมพระเอกมี1 2ทีมพระเอกทีมพระเอก ทีมพระเอกมันจะเหลือตัวอะไรอีกวะที่อัพได้ นี่สืบไปแล้วเบียคุยะเด็กไม่ได้ ทีมพระเอกน่าจะหมดแล้วนะเราน่าจะต้องขึ้น ขั้นถัดไปเลยโอเค จัดไป โอเคมาต่อไปจะเป็นงานอัพข้างในตัวละคร เดี๋ยวเราเริ่มให้สุดทีละตัวนะตอนนี้ของเซนมันเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เลเวล95โอเคอันนี้90อันนี้ก็สุดแล้วอันนี้ ก็สุดแล้วอันนี้สุดแล้ว เดี๋ยวนะผมขอดูทีละอัน97เวล95 4โอเค97 97 97 95 4ลุงอันนี้ยังไม่97โอเคเดี๋ยวอัพอันนี้ก่อน อันนี้ แผนเขียว อันนี้น่าเดี๋ยวนะเป็นขั้น V ใช่ไหม ขั้น V เลือกได้ปะเนี่ย IV โอเคอันนี้ยังเลือกไม่ได้นะแปลว่าน้องมันได้มาจากแพ็คอื่น โอเคนี้ถือว่ายังแลกไม่ได้ มาต่อไปเป็นชิรายุกิ9797กรอบตันอันนี้ยังไม่97โอเคเดี๋ยวเราอัพนี้ก่อน97 97มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะมันต้อง95มันโอเคมันได้แค่95นะ95ก็95อ่ะ โอเคกรอบตันอันนี้94ไปได้อีกอ่ะ95อ่ะอัพไป แล้วก็อันนี้92ยังไปได้อีกอ่ะจัดไปเห็นไหมหมดไปแล้ว10กว่า M แล้ว โอเคคีระ97กรอบเต็มอันนี้92จัดไปอ่ะ93 95โอเคต้องใช้95เดี๋ยวเราขอซื้อ stamina แล้วกันนะอันนี้ปกติแล้วเนาะเดี๋ยวผมซื้อ stamina กับซื้อ ทองมาเลยเพราะปกตินี้น้องมันซื้อทุกวันอยู่แล้ว20ครั้ง เพราะเราเข้ามาแทบจะทุกวันอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าน้องมันซื้ออยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอใช้ไปให้เลยแล้วกันนะ แต่ว่าซื้อแบบซื้ออย่างเงี้ยตันแทบทุกวันนะแต่ว่าหยกมันก็ยังมีอยู่200,000กว่าๆอยู่นะ <laughs> หยกคือแบบว่ามีแบบไม่ขาดมาก โอเค95เอาจริงอันนี้เราน่าจะไปแลกได้เลยนะแต่ว่าไม่เป็นไร ยังไงก็มี stamina อยู่อะใช้ เราจะดูจากเลเวลนะเลเวลตัน95อยู่แล้วก็กรอบเป็นกรอบลุ้งสีเขียว ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อาวุธ นี้ไปได้ต่อ เกมนี้97ได้ อ๋อมันน่าจะขาด95นะมันน่าจะขาดตอน95ป่ะ 95 ก็ได้ 96 96 97 ไม่ได้ มันขายนี่ V อ๋อ มันขาดแต่ตัว V นั้นอย่างเดียวนะ น่าจะขาดแต่ตัว V ตอน 95 อย่างเดียว ไม่ 95 ดิ อัพเป็น 96 หลังจาก 96 ไป 97 มันสามารถอัพได้ เนี่ย เห็นไหม 95 เนี่ย ต้องการ V อย่างเดียวไม่ได้ อันนี้เป็นอันนี้ 92 อ่ะ อัพต่อ 95 โอเค นี่ stamina หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปใช้อย่างอื่นที่ไม่ต้องใช้ stamina บ้าง แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าฝนมันจะตกนะ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะ โอเค มาเดี๋ยวผมขออัพอันนี้ก่อน อันนี้ของทุกตัวก็อัพหมดแล้ว กิมจอขาด7เศษ อันนี้น่าจะเอาไว้ก่อน กิมจอขาด7เศษ อันนี้ของทุกตัวละครครบหมดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องอัพอะไร เดี๋ยวผมขอปลดโซที่ไม่ได้ใช้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาโซที่ไม่ได้ใช้ไปอัพตัวอื่นต่อ โซที่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวขอเลื่อนมาก่อน โอเคนี่ โซ นี้ไม่ได้ใช้ เริ่มตกแล้วนะฝนนะ ไม่รู้พายุเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ไฟตกไปแป๊บหนึ่งนะ ขอเลื่อนดูก่อนนะ โอเค น่าจะหมดแล้วต่อไปเป็นโซม่วง กดโซม่วง เดี๋ยวเราจะไปอัพโซช่องที่4กันนะ โอเค อันนี้ครบเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำการอัพโซ เราจะเอาโซช่องที่4ก่อนนะ โซอื่นเราเก็บไว้ก่อน โซช่องที่4คือโซล่างนี่นะ ฝนมันตกนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันจะเข้าหนักขนาดไหนนะ แต่ว่าปกติแล้วตอนที่อัดตอนฝนตกอ่ะ มันก็ไม่ได้เข้าหนักมากนะ ก็นั่นแหละต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวผมเลือกอัพอันที่ผมคิดว่ามันดีๆเลยดีกว่านะ เซเรเท ได้ไม่ดี อันนี้ไม่ ตัวละครโจมตี HP เพิ่มขึ้น อันนี้ดี ทำให้ทีมถึกขึ้น ทำให้ทีมโจมตีถึกขึ้น อันนี้ดี เอาไป แล้วก็ตัวละครทั้งหมด อัตราลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น อ๋อ อันนี้ดี อันนี้ถือว่าดีอยู่ ลดเอฟเฟกต์ แล้วก็ตัวละครป้องกัน อัตราคีไม่เอา ตัวละครทั้งหมด damage เพิ่มขึ้น นี่ อันนี้ดี จัดไป แล้วก็อิโนอุเอะ ตัวละครหน่วย9นี้เราไม่ได้ใช้หน่วย9หมดอยู่แล้ว อันนี้ตัวละครทั้งหมดนี้ อันนี้ดี คีเพิ่มขึ้น โอ้ตกหนักเลยฮะ ตัวละครทั้งหมด ตัวละครทั้งหมด เสียงฟ้าก็มาว่ะ ตัวละครทั้งหมดในเป้ HP เพิ่มขึ้น โอเค มันรู้สึกว่ามันหนักมากเลยนะ ตัวละครใช้แท็กเพิ่มขึ้น โอเค อันนี้ดี จัดไป โอเคอันนี้น่าจะถือว่าใกล้หมดแล้วนะ มันน่าจะอัพได้อีกแค่ไม่กี่ตัวหรอก ของเคมปจินี่ดีถ้าจะไม่ผิด ตัวละครทั้งหมด Attack Def เพิ่มขึ้น นี่ถือว่าดี อัพไปก่อน อัพได้แค่นี้ก็เอา แล้วต่อไปเหลืออีก 100M ตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ ผมว่าน่าจะสัก 50M ได้นะ อันนี้ยังไม่มีอันนี้ให้อัพ ไอ้พวกนี้เราต้องมาอัพตั้งแต่ตัวข้างล่างดีกว่านะ เพราะตัวข้างล่างส่วนมากแล้วมันจะ ยังอัพดาวไม่เยอะ โอเค คุณภาพ เดี๋ยวคุณภาพเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะ โอ้โอ้โอ้ฟ้าร้องหนักเลยทีนี้ โอเค มาเดี๋ยวเราดูที่ดาวตัวละคร อันนี้อัพได้1ทีเอาไป อันนี้ไม่มี เนมฮาโลวีน เอ้ยไม่ใช่เนมฮาโลวีน เนมธรรมดา โอเค อัพไป แล้วก็เลิฟไม่ได้ คิระ โอเค เวลาเราอัพดาวนะ 7 พอ 7 ดาวเสร็จปุ๊บ เรามาอัพพรสวรรค์ให้ตันก่อน 5 อัน เสร็จปุ๊บเราค่อยมาปลดอันนี้ต่อ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้นะ ส่วนคนอื่นจะทำยังไงอันนี้ก็ผมไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้คือเทคนิคผมที่เอามาแชร์ โอเค วันเดอร์ไว้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ บางตัวคือแบบผมอัพจนมันตันไปแล้วนะ อุรุรุจัดมา เพราะแบบหลายๆตัวเนี่ยเราอัพไปเยอะมากมากมากของมากๆไปแล้วนะ มันใช้แบบเงินเยอะมาก โอเคนี้ สู้ต่อสู้ เดี๋ยวเรามาอัพกรอบตัวละครทีหลังแล้วกัน เราขออัพนี้ก่อน มา นี่24 ก่อน โอเค แล้วก็อัพไป อิโนอุเอะยังไม่มี อันนี้ไม่มี ไม่มี นี่ 800 อันนี่ ของดีนะพอนี้อัพอันนี้ 7 ดาวเสร็จแล้วนะ แล้วก็พรสวรรค์ตันแล้วเราก็จะมีเศษ มาอัพไอ้พวกนี้ต่อ เวลาอัพไอ้พวกเนี้ย เนี่ย เวลาอัพแบบที่มันขึ้นเป็น 0.5 อะไรเนี่ย อันนี้คือ damage อันนี้คือได้ของตัวละครเองนะ ก็คือไอ้ตัวกันจูจะได้ แต่ว่าตัวละครทั้งหมดของเรา ถ้าเราอัพทั้งหน้าแล้ว ตัวละครทั้งหมดเราจะได้เป็น HP นี่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ 30 36 เวลาอัพหมดหน้าเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน status ให้ เป็นเพิ่ม def บ้าง attack บ้าง โจมตี HP อะไรพวกนี้บ้างนะ ก็นั่นแหละ ถือว่าเป็นการเพิ่ม แล้วมันไม่ได้เพิ่มให้แค่ตัวเดียวไง มันเพิ่มทั้ง ID รวมๆแล้วถ้าสมมติยิ่งตัวละครเรามีเยอะ พลัง ID เราจะเด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วไอเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วย 3 ที 100,000อ่ะ ครั้งละ 35,000 3 กว่าจะอัพหน้าหนึ่งอ่ะ ผมว่าหมดไปหลายแสนอยู่นะ ฝนก็ตกอีกอ่ะเจริญละทั้งวันก็ไม่ตกนะทั้งวันร้อนร้อนก็ไม่ตกมาตกตอนคนอัดคลิปตอนกลางคืน แล้วไม่ใช่เวลานอนด้วยไงถ้าแบบเวลาตอนนอนแล้วตกก็ยังพอว่าเนาะเพราะมันเย็นสบายดี มาตกตอนกูอัดคลิปอะไรกันเนี่ย สุดยอดจริงๆเลย ยังดีนะตกแค่ฝนอย่างเดียวไออีกอันนึงไม่มาด้วยนะ ไม่อยากพูดนะคืออะไรนะเดี๋ยวพูดปุ๊บเดี๋ยวมันจะมา <laughs> ไม่ใช่ฟ้านะไม่ใช่ฟ้าผมไม่ใช่คนกลัวฟ้านะแต่ว่ามันจะเป็นผล พวงข้างมาอีกอ่ะ ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวมันจะสมพรปากนะเพราะฉะนั้นไม่พูดดีกว่า มาโอเค อันนี้ไปต่อเป็น อันนี้โอเคอันนี้ก็มี700อันนะ4ทีได้แท็ก32ทั้งทีมแล้วกดอีกได้36ทั้งทีม ทั้งทีมนะเว้ยมีอยู่100กว่าตัว มีอยู่100กว่าตัวได้ตัวละ30กว่า รวมแล้วพลังก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะ พลังทั้งไอดีอ่ะ นะเวลาเรากดทีนึงพลังมันเพิ่มมาเห็นไหมจะเห็นว่า10กว่าบ้างแล้วก็มีแบบหลักร้อยบ้างก็มีนะเนี่ยเห็นไหม100กว่า100กว่า100กว่าเนี่ย เยอะนะเว้ยพลังมันเพิ่มมาเยอะอยู่นะ เวลาแบบมีตัวละครเหลือๆแล้วเรามาอัพอย่างเงี้ย คือแบบเป็น the best มากในการดันพลังแต่ว่า ID ผมมันไม่มีแบบขนาดนี้ไง ID ของเซนมันเปิดแต่ละรอบอ่ะเปิด ตัวละครแต่ละครั้งอ่ะ บางทีแบบเปิดเป็นพันสองพันรอบอย่างเงี้ยมันเลยแบบได้ของได้เศษมาอัพค่อนข้างเยอะนะอย่างของผมมาเปิดมากสุดก็ประมาณ300-400รอบแค่นั้นไม่เคยเปิดถึงเป็นพันขนาดนั้นนะเราไม่มีงบขนาดนั้น ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะแซงผมแล้วมั้งเนี่ย เหมือนรอบนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรให้อัพเท่าไหร่เลยฮะ เหมือนทองจะเหลือเยอะมากๆ เดี๋ยวนะกดไปดูไปเรื่อยๆทีละตัว ปั๊บปั๊บปั๊บ คูมามูระคูมามูระได้นิดนึงอะ เอาไป นิดนึงก็เอา มา ยาจิรุ ยาจิรุอันนี้ยังไม่สุดโอเค เคนเซไม่มี อันนี้ล่างยังไม่สุดเอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ ลูเคีย ได้นิดนึงโอเค โซมาลียังอันนี้ยัง อันนี้ก็ยัง หมดยังวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าหมดแล้วเหรอ โอ้นี่เรากดอัพจนหมดขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอลากดูทีละตัวแล้วกัน อิจิโกะอันล่างยังไม่สุด ซาเอลกรอบยังไปต่อได้คุณภาพ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกรอบตัวละครกันบ้างนะ เอาให้เป็นกรอบสีแดงบ้าง 79 2 เวล โอเค โอเค แล้วอีกอันหนึ่งเรายังมีอัพเราอัพเลเวลกับอัพ เขาเรียกว่าเลเวล skill ได้อีกเลเวล skill นี่ 79 เลขไหมนี่ไปว่ะ เดี๋ยวผมขออัพเป็นเลเวล 80 แล้วกันนะ 79 เห็นแล้วมันรกหูรกตาว่ะ 80 ก็ไม่ 80 อ้าวจะเกินอีก อ้าวช่างมันเถอะ โอเคมา เดี๋ยวไอ้พวกนี้ขออัพ skill พวกนี้ด้วย ไหนๆก็มาละ อ่ะ 90 80 กว่า ส่วนมากตัวบนนี่น่าจะอัพไปสุดแล้วแหละ อ่ะ มาอัพตัวอื่นต่อ กิมจอ โอเค 80 แล้วก็อัพกรอบไป แล้วก็ 78 79 80 โอเค อัพเลเวล ปั๊บ อัพกรอบ ปั๊บก็ให้ แล้วก็มาอุนเคียวร่า 78 79 80 อัพเลเวล แล้วก็ขึ้นกรอบไป1ที มาเบียคุยะ ตอนนี้ 75 76 77 78 79 80 เข้าไป อัพเลเวล แล้วก็ขึ้นกรอบไป1ที ขึ้นกรอบไป2ที โอ้ยังได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าเราของอัพเลเวลถึงอ่ะเนี่ย ของยังมีแบบ 5,000 6,000 7,000 อ่ะ ไปได้อีกหลายตัวเลย ถ้าของอัพเลเวลยังเหลือ อ่ะ โอเค อัพนี้ก่อน เสร็จปุ๊บก็กดอัพ อันนี้กรอบปั๊บ มา น่าจะพออยู่นะ ใช้แค่ประมาณ 500-600 อัน โอ้ ผมว่า speed น่าจะเด้งขึ้นเยอะอยู่เนี่ย ไม่ได้ดู speed ด้วยฮะ ตอนแรกว่าเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย level skill ยังไม่ได้อัพ พออัพหมดเสร็จปุ๊บแบบพลังก็จะเด้งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่าเยอะอยู่ มา แล้วยิ่งแบบดาวเยอะๆอย่างเงี้ย สมมติ6ดาวอย่างเงี้ย อัพได้ทีละ6 skill อ่ะ คือแบบเด้งอย่างเยอะอะ มา ต่อ ที่จริงถ้าเราจะเน้นตัวแบบพลังเยอะๆเราไปโอเสียงฟ้าร้อง ถ้าเราจะเน้นเห็นไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพ ถ้าสมมติเราจะไปเน้นแบบเอาพลังเยอะๆ เราไปอัพเลเวลพวกตัวที่ ปลดหลายๆดาวน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนตัวละครที่ปลดหลายๆดาวอย่างฮิโยริอย่างเงี้ย นี่ยังเป็นเลเวล1อยู่ เดี๋ยวเราอัพให้เลเวล80นะ แล้วก็เดี๋ยวอัพกรอบ เลเวล กรอบคุณภาพ มันจะได้แบบเลเวลเยอะมากเนี่ย พลังแบบเด้งแบบเห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นเด้งทีละ800 800กว่า 900กว่าเลยนะ มา อันนี้กรอบแดงไป เดี๋ยวเราจะเน้นอัพตัวที่มัน ดาวเยอะๆก่อน อันนี้เลเวล60กว่าเอง เวลาแบบอัพ skill อย่างเงี้ยมันจะได้พลังเยอะขึ้นนะ ฝนก็ตกดีจังเลย จัดไป กรอบแดงๆไป มาเลนจิ น่าจะได้หลายสิบตัวอยู่นะ ถึงมะเนี่ย โอเค ตัวไหนดีวะเอาให้เยอะๆ นี่ตัวนี้แล้วกัน จัดไป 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 ดูเงินน่ะ ดูเงิน หมดไปแล้ว 100M 100 กว่า M ด้วยซ้ำนะ ตอนแรกมีอยู่ 140 ใช่ไหม ซื้อ stamina อีก ถ้าผมจำไม่ผิดซื้อ stamina วันหนึ่ง ถ้าซื้อแบบ 36 ครั้งอ่ะ มันได้ประมาณ 10 กว่า M ได้นะ ก็รวมๆแล้วเราใช้ไปเกิน 100M แล้วแหละ บอกแล้วผมอ่ะ ของจริง ถ้าของพออ่ะ 100M ก็ไม่พอหรอก ถ้าทรัพยากรพอจริงๆอ่ะ ใน ID อ่ะ 100M อ่ะ ไม่ขนามือผมอ่ะ <laughs> ผมผ่านทิ้งหมดอ่ะ จะว่าผ่านทิ้งก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราเอาไปใช้ประโยชน์เนาะ เราเอาไปใช้มันเกิดประโยชน์ แล้วเกิดประโยชน์เยอะด้วยนะ ไฟตกแกไม่รู้นะว่า มันตัดปะเนี่ย โอเค ดีนะที่มันไม่ตัด ดีนะที่เน็ตไม่หลุด แค่ไฟในห้องตกเฉยๆ นึกว่าแต่เน็ตหลุดไปด้วย ถ้าเน็ตหลุดไปด้วยนี่บรรลัยเลยทีนี้ มากรอบต่อนะ กรอบแดงยับยับครับ เคนเซมา เราจะเน้นไปตัวที่แบบดาวมัน 6-7 ดาวขึ้นไปนะ เพราะพวกตัวละคร6 ดาวขึ้นไปอ่ะ เลเวล skill มันปลดได้หมดทุก6ช่องใช่ไหม เวลาอัพมันจะได้พลังเยอะนะ ยาวๆไป โอเค มายาจิรุต่อ โอ้ได้เยอะ ผมว่าทองไม่พออ่ะ เอาเป็นว่าทองมันไม่พอนะ ปั๊บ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  อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ หมดไป ผมว่ามันหมดไปประมาณ 140M ได้อะ หมดทองไปประมาณ 140M ได้นะกับตัวละครที่เด้งขึ้นมาแบบพลังขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ผมว่าน่าจะขึ้นเป็นอันดับ1แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน มา เดี๋ยวเรามาดูกัน 1 2 3 เนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาอันดับ1แล้วคือแบบ ตอนแรกเท่าไหร่นะ ห่างจากผม 90,000 เนาะ แล้วตอนเนี้ยห่างจากผมมา 180,000 ก็คือผมดันพลังขึ้นมาประมาณ 200,000 ได้ เนี่ยดันพลังมาประมาณ 200,000 ได้ ผมบอกแล้วเนี่ย มันจะเรทประมาณเนี่ย ประมาณ 100M 100M อ่ะ ดันมาประมาณ 200,000 ประมาณแสนถึง200,000ประมาณเนี้ยต่อ 100M นะ 100M ที่เซนมีอ่ะจากที่ผมลองจำได้จากอันก่อนๆอ่ะประมาณ 100M อ่ะผมจะดันได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าอันนี้มันอีกนิดนึงจะเป็น12 ล้านแล้วเดี๋ยวอ่ะจัดให้มัน12 ล้านเลยแล้วกันนะอีกสักตัวละครนึงน่าจะได้อยู่ หรืออาจจะ2ตัววะตัวเดียวจะไหวปะเนี่ย ปั๊บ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  เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามัน 12M ป่ะ 12M นะอ่ะ 12M เรียบร้อยนะดันพลังขึ้นมา ประมาณแสนเท่าไหร่วะ120,000กว่าๆนะน่าจะประมาณ120,000กว่าป่ะ หรือ200,000วะเดี๋ยวนะ เอ้ยมันต้อง200,000ดิ200,000กว่า 200,000กว่าๆนะก็ประมาณ150M ได้นะก็เนี่ยแหละก็ จะว่าเป็นเทคนิคก็ไม่ได้นะเพราะว่าเทคนิคมันก็มีแค่ไม่กี่อันนะที่ในการดันแล้วก็ที่เหลือก็เราใช้เงินกับใช้เศษตัวละครที่มันมีอยู่ในการทำตัวละครเอาจริงๆถ้า ID แบบไม่ได้สุ่มเยอะจริงๆอ่ะมันก็ทำแบบนี้ค่อนข้างยากนะแต่ว่าเผื่อกรณีที่แบบว่าใครไม่มีเวลานะแบบที่ใครแบบเป็นสายแบบเติมหนักๆหน่อยแล้วไม่มีเวลานะก็ลองมาทำดูผมว่าพลังน่าจะเด้งขึ้นได้อีกค่อนข้างเยอะมากๆนะ อย่างเนี้ย12 ล้านคนแรกของเซิร์ฟเนี่ยอะ speed ตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดู speed ด้วย หมดยังเนี่ยนี่กูอัพไปกี่ตัววะเนี่ย โอเค speed 23,000กว่าๆนะก็ยังไม่นำผมอยู่ของผม 25,000กว่าๆนะก็นั่นแหละประมาณนั้นเฮ้ยแล้วก็วันนี้มีคู่นี้นี่หว่า ผมกับคุณเลดคอมเมดใช่ไหมเลดคอมเมด อ๋ออันนี้คนละอันเดี๋ยวนะอ๋อนี่เซนชนะคุณจินไม่ได้นะแล้วผมอยู่ไหนวะเนี่ย ขอชนะหน่อยได้ไหม 1x กูอยู่คู่ไหนวะเนี่ย คุณเลดคอมเมดชนะนะก็โอเคไม่เป็นไรนะ ผมไม่ได้กดเข้ามาดูด้วยซ้ำนะมัวแต่ยุ่งนะ อันนี้ก็ช่างมันก็ใครอยากมาดูก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะ ถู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 หน้าจอเป็นรอยโอเคอันนี้ใครชนะก็ช่างเถอะผมไม่ได้ซีเรียสเอาจริงๆอันเนี้ยก็ ทีมกลางเหลือทั้งสองทีมแปลว่า ตีกันไม่ตายและทีมเขาเหลือเยอะกว่าผมเลยแพ้โอเคประมาณนั้นโอเคก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเพจเติมเกมแล้วด้วยนะ Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ด้วยนะก็นั่นแหละตามนั้นโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม